ຢູ່ພີ້ ຢ້ານມີໄດ້ຮອດຄລິບເດີ ຢູ່ພີ້.
ມັນຍັງບໍ່ມີນົກແກ້ວ.
ນີ້ໜູຫວາຍ ໂອ້ ໂຕໃຫຍ່ ໃຫຍ່ເລີຍ. ທັກທາຍສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ FC ທຸກໆທ່ານທີ່ກຳລັງຕິດຕາມ ແລະ ຮັບຊົມ. ຖືວ່າຕອນນີ້ຂ້ອຍກໍກຳລັງຊິໄປເຝິກນົກກົກໝາກໄຮນະ ໄປເຝິກນົກເຂົ້າກິນໝາກໄຮ. ຖືວ່າລໍລຸ້ນໄປນຳດຽວພີ່ນ້ອງເອີຍ ມັນຊິໄດ້ຊິໝານສ່ຳເລີຍນະ. ຕິດຕາມຊົມໄປຕໍ່. ນົກເປົ່າເຂົ້າແລ້ວພີ່ນ້ອງ ນົກເປົ່າເຂົ້າແລ້ວ ຍັງແຫຼວພຽນດຽວນີ້ນະ. ຍັງຈະໄປໄມ່ລອດ ໄມ່ໄດ້ລົງມາ.
ນີ້ ເຮົາມາສົມທົບກັບບ່າວສຸພັນກັບໝານເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພິ່ນກໍໄດ້ ນີ້ ໂອ້ ໄດ້ຫຼາຍແຕ້ມເຕີບໄດ໋ ຖືວ່າໝານນົກນ້ອຍຮອບນີ້ນະ ນົກນ້ອຍກັບກະເລັນ. ໂອ້ ໝານໆ ພີ່ນ້ອງ. ວັນນີ້ຂ້ອຍກໍຊິໄດ້ຫາເລາະຢາມກັບ ກໍຂ້ອຍນະມີໝານນະ ເຝິກນົກກົກໝາກໄຮນະ ລໍລຸ້ນແຕ່ກັບນະ ແລ້ວເລາະຢາມກັບກັບບັດນີ້ນະ. ສ່ວນກັບຂ້ອຍກໍຢາມມາສອງຫຼັງແລ້ວ ບໍ່ຖືກພີ່ນ້ອງເອີຍ ຫຼັງໜຶ່ງລັນ ແຕ່ບໍ່ຖືກ. ມາເບິ່ງຫຼັງທີສາມ ໂອ້ ນີ້ຫຼັງຂ້ອຍເຊີນຫອນນີ້ຕົກຫອນແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ ມາແລ້ວພີ່ນ້ອງ ມາແລ້ວ ນີ້ ມາແລ້ວ. ໂອ້ ໜູຫວາຍຕົວໜຶ່ງບັກໃຫຍ່ເລີຍ ໝົດເຖິກເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນະ ມາແລ້ວ ໄດ້ແຕ້ມໜຶ່ງແລ້ວ ກັບຂ້ອຍໄດ້ແຕ້ມໜຶ່ງແລ້ວ. ເອົາ ລອງລຸ້ນຫຼັງຕໍ່ໄປພີ່ນ້ອງເອີຍ.
นี่ผลงานไปลัดเสา หมานอยู่ได้ มีสองถุงเด้ นกน้อย นกปะลิ่ว แล้วก็กะเล่น ถือว่ากับเฮาก็ได้ 2 แต้มนะ แล้วก็หนูเมื่อคืนนี้ก็ได้ 6 แต้ม อันนี้เมือ วันนี้สิได้หาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน กินข้าวกินน้ำแล้วก็เมือนะมื้อนี้นะ เมือแวะยามกับอยู่แถวสามฮ้านนี้ บ่าวสุพรรณมันกำลังดังไฟอยู่ โอ้ ได้กินข้าวแล้วเบิ่ง ถือว่าอาหารการกินเฮาก็สิฟักโคนกนี่แหละ นกตัวเฮาปิ้งสำลาไว้เมื่อคืนนี่แหละ นกเป่ากับนกปะลิ่วสองโตนี่ ถือว่ามันสุกแล้วเนาะ มีแต่เฮาฟักเอาน้ำใส่ซินะ ให้มันโน่ซิ เป่านกมันซะเนาะ กับข้าวเย็นแซ่บๆ เห็นตัวสองตัวนี่พอนะ เห็นบ่นี่นะ ตอนนี้เชื่อน้ำหลายๆ ซดเอาไปเลย
แล้วก็
เนาะ
จ่งให้เลย
ฮะ
จ่งให้เลย
เดี๋ยว อย่าว่าจะปั่นเดียว
ปั่นก็ไม่ปั่น นี่เลยก็ได้นะครับ
เฮ็ดแล้วนะ
เฮ็ดแล้วนะ เฮ็ดแล้ว
ปั่นท้องไปเลย
นกเฮาปิ้งมันสุกแล้วได้เพื่อนๆ เลยมาฟักโค พอเฮากินแฮง เฮาเฮ็ดให้เฮาเมื่อยนะ นี่ก็เมื่อยแฮง
ว้า ปิ้งจ้ำแจ่ว มีแจ่ว
ผักที่ลงผักลงล่าง
สุกแล้ว ฮะ เก็บแป้งนัวมา เอ๊ะ เออ มึง มาคิดรุ่นซอยใช่รถ ไม่มีคก คิดดูมาเพชร โอ้ย ฮ้อนฮ้อน
เฮ็ดกินอยู่ป่าเวลากินข้าวกินน้ำนี่ เฮามีข้อกระลำเด้อเพื่อนๆ ห้ามเตะโดนฟืน ถ้าเตะโดนฟืนเนี่ยแนมหน้ากันยากในช่วงนี้ เพราะว่า 12 โมงถ้าได้กินข้าวเช้าก่อน แต่งอยู่ครัวกินแล้วกินข้าวกินน้ำแล้วก็สิได้ขับรถขับลางกลับบ้าน ประมาทโพดนะ ยิงอยู่กกนั้น พลาดหลายบาท เล็ง
นี่หม้อกับค้างกันเรียบร้อย ไฟไปลุกไปเลยพี่น้องเอ้ย ได้แต่ของกิน เฮาปิ้งสุกแล้วนกกะ ถ้าแต่หม้อฟด น้ำสุกแล้วก็แม่นปงลงมากินเลยนะนี่นะ บ่าวสุพรรณเป่าไฟ เอ้า โอ้ แต่หม้อฟดคักแล้วบัดนี้นะ เป็นตาแซ่บแล้ว เป็นตาแซ่บแล้ว ฮะ ถือว่ากะประมาณ 100 องศาบ่ ให้น้ำสุกนะ
น้ำฟด
เออ น้ำฟด 100 องศาบ่ เออ กะว่ามันเหิงๆ จักหน่อยจ้ะ 2-3 นาทีนะ ให้มันหัวผักโบ้นี่ยุบก่อน ปลงลงกินเลย เพราะว่านกเฮามันสุกเรียบร้อยแล้ว สุกแล้วนะพี่น้องเอ้ย เฮ้ย บ่าวสุพรรณปลงก่อน เพิ่นเคยปลง อ่ะ ค่อยปลงอย่ามันคว่ำ เดี๋ยวเลยเฮ้ย ช้อนเดี๋ยวเลย
จ้ำใส่บ่อนฟดก่อนนะจักหน่อยเด้อ ซีมเลย
ซีมเลย
โย มันฟดได้นะ ปรุงมาเลย
ปรุงเลย จะลวกเอาได้ พอดี พอดีเต็มถ้วย
แต่ว่าบ่สู้
เนาะ หลังจากที่
โอ้ อันนี้ใช่เพิ่นวะ
เฮาได้แต่งอยู่ครัวกินแล้วก็
เว้าจริงจังเลยนี่
ถือว่าแล้วเรียบร้อยนะ แต่งอยู่ครัวกิน เฮาสิได้กินข้าวกิน ยังเลยเนาะ
กินข้าวนำเดียวพี่น้องมื้อนี้ แซ่บๆ เป่าเฮาได้เท่านี้ เป็ดตัวหนึ่ง งามไม่ให้ มันที่ขึ้นว่ามันละชื่อปู มื้อนี้เสียงขี้คร้านอันเนี้ย โอ้ย
เคยอยู่
ปกติว่าวิถือก็มันต้องซื้อได้จักบาท เคยก็ยิง สูงก็ยิง อีถือ
อยู่พี้ย่านมีได้ฮอด 10 เด้ออยู่พี้
มันยังบ่มีนกยาง โย่ เส้นก็ก่ออยู่
อ่ะ กินข้าวพี่น้อง สาวๆ แซ่บๆ แกงนก แกงนกเป่าได้ มันๆ เลย เดี๋ยวจำฮะ
รอบนี้บ่มีพรานเติมเด้อรอบนี้ มีพรานเติมก็มีแล้วผู้ได้กินปิ้งนกมื้อนี้
ທາງນັ້ນກໍກຸມເອົາໃຫ້ມີບໍ່
ມີ ໝໍເພັດເວົ້າເດ້
ແຈ້ງກັບຄົນບ້າ
ນັ້ນແຫຼະລະວະ ງານຢູທູບ.
ວ່າຢູ່ວ່າມາ ຖ້າຕົວໄປເລາະພຸ້ນ ເພື່ອກັບເລີຍ.
ຖ້າໄປຢ້ານບໍ່ໄດ້ແນວກິນ ມັນເປັນທ້າໄດ້ໂຫຼດເນຍ. ນັ້ນແຫຼະ ແຕ່ຂຶ້ນໄປ ນັ້ນໄປແລ້ວ ໄປຢູ່ຈັກ. ຂຶ້ນໃນນັ້ນໜ້າຈະມີໄປ ຍັງທານນະ.
ໂຕພັດບໍ່ມາພີ້ ມາທາງທາງແວ່ນັ້ນ ພາກັນໄປເນາະ ສອງຄົນ ກັນຢູ່.
ເອີ ເອົາຕາມທາງກໍສົ່ງຄືຢູ່ ຕາມມາ ມາ ມາ ລອງຖາມຊື່ກັບນະ ມີມາໃຫ້ແລ້ວ ໜ້າຊິຜ່ານມາທາງໃດເຮົາເບິ່ງ ເຮົາເບິ່ງໝົດເລີຍ ເບິ່ງເທິງມາໜ້ອຍ
ຕົກລົງມາເຍອະແນ່
ມັນມາຕົກກັນເລີຍ ມັນກ້ານນະ ກຳລັງຈະເອາະ ນ້ຳນຶກກະລີ ຍິບໆໆເຂົ້າໄປ ຖາມເຈົ້າເຮົາວ່າ ຖາມເຮົາກໍເມົາ ສຽງນົກແກ້ວກໍໄດ້ຍິນແຕ່ຮ້ອງຄືຫັ້ນ. ໄປລະ ແຊບຕາ
ນົກແກ້ວກິນມາໃຫ້ ໄປຊ່ວຍນ້ຳ ແຊບຕາ.
ກຳລັງຈະອອກໃນ ຈັດໆໆມາ ຕັດກລັດ ກລັດ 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 ລັດ ຂ້າງຫຼັງນີ້ ວ່າເດີ
ຍັງລໍຢູ່.
ວ່າເຄີຍ ເຮົາເຄີຍຢູ່ຮອດນັ້ນແບບ ເຫຼຍເບິ່ງສະຫງອກເລີຍ
ເກາະພໍລົດ
ເຮັດພຸ້ນເລີຍ ໂອ້ຍ ມັນຄືຊຸດກ່ອນນີ້ດີວ່າ ເອົາ ໄດ້ແລ້ວ ທຳໄດ້ແລ້ວ.
ໃຫ້ມັນເຕີມມາ ມັນເຕີມໄປ
ເບິ່ງຄວາມ ເຮົາສັງເກດເຮົາຍິງແລ້ວຍັງມີຄື ໄປໄກໆ ຂອງຄວາມກັບຄວາມ ຂາວຄື
ເນາະ ຕົວຍິງປືນບໍ່ແນ່ເນາະ
ໄປຊ້າຍກໍຂາຄື
ປືນມັນຖືກຢູ່ນະ ມັນຍິງບໍ່ໄປກໍປັບ
ແຕ່ເກົ່ານີ້ຄືຍັງໄດ້
ສູດໃໝ່ຕົວນີ້
ສູດເອີ อ้าว ยิงปังๆ ใช่ มันพอซื้อได้จักบาทนะ ถ้ามันชอบยิงนกมันต่ำที่อย่างนี้ มันกินมาให้ มันลงมาเจ้าอยู่หั่น ลงมาให้
เลยแพ้บ่ทองคำโดน มาพื้นบนได้อาหาร อะไร อยู่ในมือนี่ก็ซีดเนาะ
ลงที่ลงแดดอยู่
หลังจากกินข้าวกินน้ำแล้วก็สิได้เก็บเครื่องเก็บของนะบัดนี้ กลับบ้านบัดนี้พี่น้องเอ้ย กลับเมือแวะยามกับอยู่สามหานนี่นะ แถวสามหานนี่
เอาเมือบ่ปัดนั่นนะ ตัวสิถือเมือบ่ ฮอดบ่ ฮอด ฮะ ก็เพิ่นเว้าไปเลย
หน้ามันถือมาม่าสิเบ็ดใช่
จักแน่
นี่ผู้บริสุทธิ์แท้ทั้งหมด โอ้โห เฮ้ย
ฮะ อันมึงมีถือเมือเลย ไปฝากพี่น้องอยู่บ้านกระต้อง แคมบ้านก็ ฝากบ่ เดี๋ยวมีถือเมือ ฝากพี่น้องอยู่บ้านกระต้องนะ ลงห้วยได้ เอาเจอเลยปะ
เฮ็ดแล้วก็สุดแล้วแต่มึง
ปะมาเอาพักกันแล้ว โทรนะแถมเอา เนี่ยเด้อ ฝันโทรหาเด้อ ฝันเด้อ ก่อนเด้อ บักใหญ่นี่เว้ยนะ
อันนี้ดิ
เด้อ ผมโยกได้ อันนี้เฮ็ดนำไม่ได้
ไปบ่เชื่อ เนี่ยบ่ เดี๋ยว เดี๋ยว จังหวะที่สองก็ได้ กูมีจะจื้อ นี่คือน้อยตัวใหญ่
ที่หนึ่งถึงแงบเอาเนาะ วันที่สอง
ขี่มือเป็นวันนี้นะ พับเงินได้ก็บ่ได้ พับเงินได้ก็บ่ได้
โอ้ย มือไปเด้อ มาทำอีกกูเสียเบียร์สองป๋อง
ค่าพับนะ มันก็
เสียไว้
มาลดพับ
ส่ำนี้ก็สิพับมีเป็น
ซื้อมันกินอยู่
ซื้อกิน โอ้ย ซื้อกินกว่า ว่าเราเป็นมาขายโล ซื้อโล
เดี๋ยว ให้เขาอ่านเป็นเหอะ ให้เขาพับเป็นเหอะดิ
ตอนแก้ผมว่าบ่เดียวเด้ ฮู้จักแล้ว ได้บ่นี่วะ เฮ้ย ก็ถามแม่จักแล้วว่ะ เพิ่นตามโต โตตามเพิ่น ของเอารถมาซื้อเลย ซื้อเบียร์ป๋องหนึ่ง เจ้ากินป๋องหนึ่ง
ขี้คร้านซื่อๆ อยู่
มามันแข็งได้ทำอิฐได้ โอ้ เอากูเป็นเนาะ เอา โอ้ย ยามกลับก็มีมานแล้วพี่น้องเอ้ย นะ เหยื่อหมดเลย เหยื่อนะ เหยื่อกินหมดแต่กับโบราณเลย อ้าว เป็นจั่งใดวะ เกล็ดมันแข็งหมดเลยเนาะพี่น้องเอ้ย โอ้ เหยื่อกินจนหมดละ กับยังคือเก่า บ่มาแล้ว บ่มาแล้วพี่น้องเอ้ย อ่ะ ลุ้นหลางต่อไปบัดนี้ เอ้ย ตอนนี้ก็กลับก็ยามแล้วแล้วพี่น้องเอ้ย เนี่ย กลับ 12 หลางนะ บ่ถืกจักหลางเลย บ่ได้จักแต้มเลย บ่มานเลยกลับนะ มีแต่มากินเหยื่อแล้วก็กลับบิลันนะ ส่วนหลายนะ คือสิแม่นหางเกล็ด ไม้หางเกล็ดมันแข็งโพดนะ เมื่อแปลงกลับใหม่ก่อนพี่น้องเอ้ย อ่ะ วันนี้สิได้กลับบ้านแล้วบัดนี้นะ พบกันอยู่บ่อนพักเซา ปันของอยู่ของกินพุ้นละบัดนี้ นี่ ตอนนี้ทีมงานเฮาก็มาฮอดบ้านพักเซาแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ อาหารการกินเฮาก็ได้หลายพอสมควรอยู่ได้ วันนี้สิได้แบ่งปันกันก่อนบัดนี้นะ
ได้ยัง
โอ้ เออ แบ่งปันนะ บ่าวสุพรรณว่าปันนะ ให้พ่อสะ บ่าวทองคำบ่
บ่ปันนะละปัน
ค่อยละ โอ้ ค่อยปัน ค่อยเอาลายได้บัดนี้นะ
ลายละ
อ่ะ บัดนี้ก็ปันก่อน เพิ่นตั้งชื่อปันแล้วก็ค่อยๆ ปันนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย ที่ ปริวเลย อาหารการกินเฮาก็แบ่งสรรปันส่วนเรียบร้อย เฮ็ดสามพูดพี่น้อง เอ้า เอาสุพรรณบ่เอาก่อนนะ เอาสุพรรณเพิ่นเอาก่อนพี่น้องเอ้ย เฮ็ด เพิ่นเอากองหลายโลด เฮ็ด
เอาตัวหลายนั่นแหละ
โอ้ เอาตัวหลายโลดได้
เอาเจ้า โอ้ ปั่นเพิ่น บ่เอาบ่ บ่เอา บ่เอา
เอาตำหลังก็ได้ก่อน เอาทองคำก็เอาแหละ
คือเอาตัวนั้น
ที่เหลือคือจะเป็นของข้อย
เวลาอยู่
ซ้ำกันแล้ว ไปนำกันนะนี่ เปิดรถเปิดลื่นเปิดเลยบ่
บ่ได้ กูก็บ่ได้ว่าผู้ใดลื่นเลย
ถือว่าแล้วเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย บัดนี้
เอาหลายอยู่ มันก็ของกูก็หลายกัน ของใครก็หลายโต
ชูเชงหยังเดี๋ยวนี้เฮ้อ เอาบั้นท้ายพี่น้องเอ้ย ยังกองหลายนี่ นี่หนูหวาย โอ้ ใหญ่ใหญ่เลย มันมานะ โอ้ นกอี นกกระเล่น โอ้ ผักโค ผักโคสิบ่ผัก สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย หลายตัว มื้อนี้เมย้องเลย อ้าว ตัวใหญ่ใหญ่เลย มานๆ พี่น้อง หาอยู่หากินนี่ พอได้อยู่ได้กิน
นั้นมือก็
ตอนนี้ทีมงานเฮาก็ปันเครื่องปันของเนาะ อาหารการกินเฮาก็ปันแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะ ถือว่าไปป่าสามคนนะ ทีมงานเฮาก็เอารถจักรไป โอ้ย ขี้ฝุ่นกุ้มๆ เลยพี่น้อง ไปนอนคืนนึงนะ มื้อนึงกับคืนเลย แล้วก็มาฮอดแล้วก็ปันเครื่องปันของแล้วเป็นที่เรียบร้อย กับบัดนี้ก็สิได้แยกย้ายกันเมือเฮือนเมือซานนะ เอาอาหารการกินเมือสู่ลูกสู่เมียกินแล้วบัดนี้นะ ฉะนั้นคลิปนี้ข้อยก็สิขอฝากไว้เพียงส่ำนี้แหละพี่น้อง ขอขอบอกขอบใจผู้ติดตามและรับชม แต่เบิ่งโฆษณาให้ข้อยในแต่ละคลิป ทุกๆ คลิปเนาะ ขอบใจหลายๆ ติดตามรอลุ้นคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ย